สวัสดีค่ะ หายไปนาน วันนี้ ไม่รู้ว่าใช่การสอนไหม ก็คือจะมาเล่าให้ฟังเรื่องทำไมเราถึงไม่รับนักเรียนแล้ว ไม่รับสอนแล้วว่างานยุ่งอะค่ะ อันนี้คอฮาวายปกฮาวายนะ ลงเยอะใน YouTube ในเพจลงเยอะมากเลยค่ะ ทีนี้เราไม่คุยเรื่องนี้แต่จะเย็บให้ดู มันจะสั่นนิดนึงไม่มีใครถือกล้องให้ ถือเอง ก็คือ ปัญหาที่เจอเยอะที่เลิกรับนักเรียนก็คือ นักเรียนบอกค่าเรียนแพง ค่าเรียนก็คือ 5,000 มันแพงเกินไป แพงเกินไป 1 2 พอมาเรียนแล้วรู้สึกว่า ไม่คุ้มค่าเสียเปรียบครู ครูเอาเปรียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย เลิกรับนักเรียนเลิกสอน ก็เลยเลิกสอนนะคะ เอาเวลามาทำงานเพราะว่างานเยอะ คือถ้าสอนแล้วมันทำงานไม่ได้อะค่ะ ถ้าเทียบกับการสอนกับการทำงานนี่ ก็คือการทำงานเราได้มีรายได้ แต่การสอนนี่ค่าเรียน 5,000 เราไม่มีรายได้ ถือว่าไม่มีรายได้อะค่ะ เพราะว่า 5,000 เราสอนตลอดชีวิตอะไรเงี้ย อีกอย่างเวลาสอนเวลาอยู่นี่อะค่ะ ก็สอนได้สวยอะค่ะ แต่พอไปทำงานที่บ้านก็งานไม่ค่อยเรียบร้อยเหมือนที่สอน ทีนี้ บางทีรับนักเรียนหลายคนอย่างเงี้ยค่ะ คือที่ครูห้ามก็คือห้ามนักเรียนสอนกันเอง เพราะว่า เราไม่ได้สอนตามหลักการ และก็ไม่ได้สอน ตามทฤษฎีเลย เราสอนตาม การทำงานงานจริง สอนงานจริง แล้วก็ไม่ได้สอนเย็บอย่างเดียว สอนให้เย็บสวย แล้วก็สอนให้ รู้วิธีการทำงานว่าเราควรจะทำอะไรก่อน ทำอะไรหลัง ทำยังไงงานจะออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่ได้รับนักเรียนแล้วแหละ เล่าให้ฟัง เพราะว่านักเรียนเขากลัว เสียเปรียบครูอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากเลยค่ะ ค่าเรียน 5,000 นี่กลัวเสียเปรียบครูมาก ก็เลย ครูก็เลยไม่รับสอนทำงาน แล้วก็ลาออกจากการเป็นครูแล้วไง <laughs> ลาออกจากการเป็นครูแล้วไง อย่างเงี้ยฮาวายอะค่ะ ปกฮาวายมันจะสั่นนิดนึงเนาะ ไม่มีใครถือกล้องให้ ทั้งเย็บเอง ทั้งถ่ายคลิปเอง <laughs> มันจะสั่นๆวางไว้ขาตั้งนะ ก็คือตามนี้ เพราะว่าครูก็อยากทำงานนะคะ ครูอยากทำงาน สอนไม่ได้ทำงาน แล้วก็รายได้เราก็หาย แล้วก็ รายได้หายไม่เป็นไร เพราะเราอยากแบ่งปันวิชาชีพใช่ไหมคะ ทีนี้ แต่บอกว่าถ้ามันไม่คุ้มค่ากับค่าเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่สอนดีกว่า ที่มีอยู่ก็มีที่มาเรียนอยู่นี่แบบว่ามันต้องคนที่แบบ ศรัทธาค่ะเชื่อและศรัทธาในตัวเราเพราะเราไม่ได้สอนตามหลักการทฤษฎีที่โรงเรียนเขาเปิดสอนแต่ก็มีนะโรงเรียนเขาเปิดสอนมีเยอะแยะเลยค่ะ มีเยอะแยะ ราคาถูกมีราคาแพงมีให้เลือกเลยเพราะว่าอย่างยุพานี่สอนเย็บอย่างเดียว งานก็คือเขาตัดมาแล้วเนี่ยก็คือฮาวาย ง่ายค่ะ ง่ายๆไม่ยากไม่ยุ่งยากปกหนึ่งอ่ะทำ2 นาทีก็เสร็จแล้ว มันเป็นฮาวายแบบว่าเสื้อฮาวายธรรมดาเลย เสื้อฮาวายธรรมดาไม่ยุ่งยากขั้นตอนง่ายๆเลยค่ะง่ายๆแต่ว่ายุพาก็ลงคลิปให้ดูบ่อยเมื่อกี้ก็ถ้าใครดูเป็นก็คือเป็นเลยทำงานได้เลยค่ะ ก็คือดูแค่เมื่อกี้ที่ลงคลิปเนี่ยคลิปเนี้ยที่ลงไปเนี่ยสามารถทำงานหาเงินได้เลยแล้วก็ ปกสวยง่ายสวยไวเป็นคอนเซปต์ของยุพาเอง วิธีมักง่ายของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันความมักง่ายบางคนมันไม่สวย ลักไก่ลักไก่แปลว่าลักไก่ยังไงก็ได้อย่าให้คนรู้ ส่วนยุพาเนี่ย มักง่ายง่ายๆรวดเร็วสวยค่ะนี่ไง เมื่อกี้เห็นแล้วที่ทำใช่ไหมถ้าใครไม่เข้าใจก็ดูหลายรอบหรือไม่ก็แชร์ให้กันดูค่ะแค่นี้ไม่ต้องมาเรียน ดูแค่คลิปแค่นี้ ไม่ต้องมาเรียนก็ทำที่บ้านได้ง่ายๆเลยค่ะ ทำยังไงให้มาแบบนี้ ทำยังไงให้มันออกมาแบบนี้ เมื่อกี้ลงให้ดูแล้ว เมื่อกี้ลงให้ดูง่ายๆแล้วก็ คือทำไมถึงไม่อธิบายให้ละเอียดก็ ยุพาลงไว้หลายคลิปมากเลยค่ะเนี่ยลงไว้หลายคลิปมากเลยเข้าดูใน YouTube ช่อง Yupa Promsri เลยค่ะ แล้วก็ ในเพจด้วย